และในที่สุดนะครับเจ้าเกมไส้กรอกเนี่ยเข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งมันเข้ามาในระบบของ iOS ก่อนนะครับเดี๋ยวใน Android เนี่ยมันจะเข้ามานะแต่ว่าใน Android นะครับสามารถโหลดในแอปแท็บๆได้เลยนะซึ่งในแอปแท็บๆเนี่ยก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็คือแบบเกมดีมากนะซึ่งผมเนี่ยลองไปเล่นหลายตาแล้วนะครับแล้วก็ใน rank ใหญ่เนี่ยผมก็ได้มาเยอะแล้วนะฮะอ่ะก็มีคนไทยเล่นด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในตี้ของผมเนี่ยก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับเห็นไหมคนไทยเล่นเยอะมากๆนะครับซึ่งรู้สึกเหมือนว่าตอนที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะเจอแต่คนไทยด้วยนะเพราะว่าใน TikTok เนี่ยกระแสแบบแรงมากๆเลยนะครับคนไทยเนี่ยน่าจะเล่นกันเยอะจัดเลยนะซึ่งผมเล่นมาเกือบสิบเกมแล้วนะครับแทบจะไม่เจอพวก กินเกียร์เลยนะคือแบบเจอคนแบบนิสัยดีอะนะครับก็คือแบบชอบเลยเกมนี้นะฮะมีสามารถระบบอุ้มได้นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นใน TikTok เนี่ยก็คือแบบนั้นเลยนะครับโอเคเนี่ยผมเล่นในโหมด arcade นะครับนี่เจอทีมที่ดีที่สุดนะครับเป็นแบบนี้เลยเนี่ยมันจะมีการแนะนำทีมเรากับแนะนำทีมที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับโอเคเปิดมาครับเราก็จะนั่งอยู่บนรถสักอย่างเลยนะเหมือนรถเมล์ติดปีกนะครับก็เวลาเราก็จะโดดลงไปเนี่ยเราก็สามารถ โดดได้เลยนะครับแล้วมันจะเกาะกันลงแบบนี้นะครับซึ่งไม่ใช้ร่มนะเวลาลงไปถึงพื้นนะครับจะใช้เป็นคอปเตอร์นั่นเองเนี่ยเกาะกันไปแบบนี้ครับเท่มาก นะน่ารักนะครับสำหรับผู้หญิงคนไหนนะที่ชอบเล่นนะครับก็ลองมาเล่นเจ้าเกมเกมนี้ดูนะครับจะเปลี่ยนมุมมองของเกมแบบแนวยิงไปเลยนะครับแต่ว่าเรื่องปืนเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะซึ่งปืนเยอะมากเหมือนกันนะครับโอเคลงมาเลยครับตรงนี้เนี่ยน่าจะเดือดพอสมควรเลยนะครับให้เพื่อนเนี่ยสังเกตตรงมันจะเป็นเหมือนขีดสีขาวสีน้ำเงินสีแดงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยคนยิงกันอยู่นะครับอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นสเปรย์ไปก่อนครับโดนไหมโดนไหมโดนไหมโอเคโดนอยู่นัดหนึ่งนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น พับจี นะครับผมเล่นแต่ Free Fire นะโอเคเพราะผมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ยิงไม่ค่อยเก่งนะครับผมยิงเป็นแต่พวกสับ scope อะไรอย่างงี้นะโอเคโดนไปหนึ่งตัวครับไอ้พวกนี้เนี่ยจะเป็นคนจริงๆนะเพราะว่าถ้าเล่นในแบบร้อยคนเนี่ยจะเป็นบอทบ้างนะครับแต่ว่าในนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นคนจริงๆนะครับเนี่ยเราสามารถกดอุ้มได้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยอุ้มไปไหนก็ได้นะอุ้มให้มันหนีจากเพื่อนเอ้ยคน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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมฆ่ามันก่อนวะ เดี๋ยวเราไปเอาคนก่อนนะครับซึ่งตัวทหารนี้เนี่ยคนเยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็คนจะคนเล่นนั่นแหละนะฮะแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็จะเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่นะครับข้างหน้ามียิง โดนไหมไม่โดนฮะ หลบก่อนครับรู้สึกเหมือนว่าจะมีเยอะนะมันยิงกับใครอยู่เนี่ยยิงก่อน ไม่โดนเลยว่ะ ผมใช้ พี เก้าสิบอยู่นะ ยิงไปก่อนครับยิงไปก่อนเพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะเป็นโค้งๆข้างบนเนี่ยอันนั้นคือสัญลักษณ์นะครับว่ามีคนอยู่ข้างหน้านะครับโอเคล่วงแล้วหนึ่งตัวครับซ้ำก่อนละกันซ้ำไว้นั่นก่อน
ช่วยด้วย
นะครับลัดคิวไว้ก่อนละกัน
เบอร์สองเบอร์สอง
ได้มาหนึ่งคิวครับ ได้ไหมไม่ตายสักทีเอ้ยคนมาอุ้ยยิงเยอะครับยิงก่อนเลือดกระหมดครับหลบก่อนทีนึงยิง
เบอร์สามช่วยด้วย
หมวกสามด้วยท่านผู้ชมโอ้ให้เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก โอ้ชักแม็กลูกอือเกือบตายท่านผู้ชมดูเลือดผมดิเหลือติ้งเดียวนะฮะยังจะรอดกลับมาได้นะครับเดี๋ยวแอบก่อนแล้วกันนี่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าจุดโจ๊กเลยนะตรงแถวๆเนี้ย ชุบแล้วเพื่อนเพื่อนชุบแล้วนะครับเพื่อนลากไปชุบแล้วนะครับสามารถอุ้มเพื่อนไปชุบที่อื่นได้นะครับก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะอ่ะผมขอแอบในนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่มียาเลยวะ ไม่มียาซะด้วยนะครับเราต้องออกไปหาข้างนอกกันเนี่ย แต่ว่าผมไม่มียาดิ มันมีเสียงคนอยู่นะครับเนี่ยมันมีรอยคนเดินอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมมันมีรอยคนยิงอยู่ครับถ้าเป็นสีขาวเนี่ยคือรอยคนเดินนะครับ มีสีส้มอยู่นะฮะคนยิงกับคนเดินอยู่เลย เนี่ยมันอยู่ข้างๆเราเนี่ยเอ้ยได้ไงได้ไง ไม่เจอว่ะ ฮะมันยิงไม่ได้นะครับผมก็มองไม่ค่อยเห็นมันเหมือนกันมันก็มองไม่เห็นผมนะเนี่ย เดี๋ยวรอมันมาใกล้ๆก่อนนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเรายิงล้มไปเยอะมากเลยแต่ว่าเราได้คิวมาแค่สองตัวเลยครับ ตัวตัวโดนล้มนะครับไอตัวที่มันเป็นไส้กรอกเดินอยู่เนี่ยมันเป็นตัวล้มนะครับ เฮ้ย มันอยู่ด้วยแถวเนี้ย เมื่อกี้มันเข้าไปเหมือนจะชุบเพื่อนปะหรือว่ามันเข้าไปยิงวะ อยู่ไหนวะเนี่ย ไปไหนแล้ววะ มันเดินอยู่อ้าวนี่นี่ไง ข้างๆเราเลย มันไม่เห็นเราเหรอเอาไม่เห็นเราเหรอ เอาตายเลยโอ้ยได้ยาแล้วท่านผู้ชม โอเคครับซึ่งในเจ้าเกมเกมนี้เนี่ยมันมีไอ้พวกการ์ด buff ด้วยนะเป็นพวกเป็นแบบนินจาพวกใช้กระโดดร่มได้ด้วยนะครับคือแบบดีมาก โอเคผมขอปั๊มยากันแล้วกันนะครับมันก็จะเหมือนกับ พับจี นะมียาน้ำยาใหญ่ด้วยนะฮะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะ โอเคปั๊มไปก่อนครับ อ่ะมีรอยคนยิงด้วยครับเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นตรงหน้าจอเลยนะครับจะเป็นสีส้มๆนะ โอเค ไปไหนดีวะเนี่ย คนก็ไม่มีนี่ครับรู้สึกว่าปืนชาร์จที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไม่ค่อยจะแรงเลยนะครับ เก็บแม็กมาก่อนนะ เฮ้ยหลุดเหรอ หลุดเหรอ ขอเน้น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  น็อกเอาท์ไปแล้วครับ ดาวไปตัวหนึ่งฝั่งเรายังเหลือครบอยู่นะเหลือเพียงแค่หกคนเท่านั้นนะครับเหลือแค่สองตัวเท่านั้นเราก็จะชนะแล้ว โอเคเก็บของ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  ชึบ มันไปไหนกันหมดวะเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าตรงที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางเลยนะครับที่คนลงมาบวกกันนะตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ เอ้ยเพื่อนเราตายสองตัวแล้วนี่เนี่ย เอ้ยเหลือผมเหลืออ้าวเหลือผมไงนี่ ไอ้ชุบเพื่อนก่อนนะครับ มาเพื่อนชุบก่อนสิบวินะในการชุบอ้าวจะหนีไปไหนล่ะเพื่อน เฮ้ย เหมือนเหมือนใครเอ้ยใครยิงผมอะ เอ้ยข้างหลังข้างหลังอ๋อเพื่อนมันหนีคนมานะครับ แล้วไม่เปิดไมค์บอกผมอะ โอ้ยอืมเรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับตายเลยน่าจะเจอกับไอตี้ที่หนึ่งนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนะครับอย่างวุ้นห้าหกเงี้ยก็คนไทย มาอีกตาหนึ่งนะครับเป็นไงชุดอย่างเท่เลยนะครับเนี่ยซึ่งมันมีท่าเต้นด้วยนะท่าเต้นเนี่ยกวนตีนมากเลยนะครับโอเคมาครับเข้าสู่ตัวเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นโหมด arcade เหมือนเดิมครับนี่นะครับทีมผมอูอย่างเท่เลยครับรูป background ข้างหลังโคตรเท่เลยเขามาจากไหนกันวะเนี่ย ผมยังไม่มีเลยนะ นี่ครับทีมไส้กรอกที่ดีที่สุด อย่างเท่ทีมใครอะทีมผมว่าไม่ใช่นี่วะ ก็คนไทยนะครับก็เจอคนไทยอีกแล้ว นะส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนี่แหละนะครับแล้วเป็นแน่ใจนะว่าผมเนี่ยเล่นในเซิร์ฟคนไทยหรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนเข้ามามันให้เลือกเซิร์ฟไหมเหมือนเหมือนผมเข้ามาแล้วก็กดเลือกภาษาไทยเลยนะ ลงมาเลยฮะ นี่เท่มาก ก็คือเราไม่ค่อยเท่นะครับเราก็จะอยู่ข้างหลังอย่างนี้แหละ ไปฮะเลือกลงเมืองกลางเหมือนเดิมครับซึ่งวันนี้เนี่ยน่าจะเดือดเหมือนเดิมนะ อืมตอนแรกที่ผมโหลดเข้ามาก็ค่อยเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับพอหลังๆก็เริ่มชินมือละ ครับโดดสอง step นี่ตีลังกาด้วยนะ โอเคเก็บของอุ้ยของทอง อุ้ยเพื่อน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 โอ้โหในถ่าย ไม่ทันของทองเพื่อนเลยครับเพื่อนได้ของทองไปแล้ว โอ้โหคนยิงกันเดือดมาก โอ้เดือดจัดเดือดจัด เก็บปืนก่อนครับหาใครไม่เจอเลยมีแต่ปืนใกล้ โอเคเก็บมาก่อน เอ้ยเพิ่งลงนะ เพิ่งลงเหรอจ๊ะ เพิ่งลงเลยจ้าเอ้ยพี่ตาย เพิ่งลงเหรอลูกซองก็แรงนะแต่ว่าผมปรับเป็นแบบยิง auto ไว้นะครับก็คือแค่ลากเป้าไปโดนมันก็ยิงให้แล้วนะ ใครที่แบบเซียนๆหน่อยก็อย่าไปปรับให้มันยิง auto นะครับยิงเองดีกว่า ปรับยิง auto นี่คือแบบดีดเลยมันมันมันกดค้างเลยนะ ถ้าปรับยิงเองเราก็กดยิงได้นะครับตอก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 ได้นะ โอเคเก็บของกันนะมีคนยิงกันเยอะนะ ซึ่งรู้สึกว่าเมืองนี้เนี่ยจะมีข้างใต้ด้วยนะครับจะเป็นน้ำนะ โอ้ยนู่นไงนู่นไง เจอแล้วยิงโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อนโอ้ยปืนทองครับโอ้โหกอซ่าทองท่านผู้ชม ดีมากนะครับปืนกอซ่าทองผมชอบมากคือแบบยิงโคตรนิ่งอ่ะแล้วแรงจัดเลย โอ้โหตรงนู้นครับไกลจัดเลยว่ะไม่มี scope ด้วย แต่ว่าโดนไปนัดหนึ่งครับเคาะไปนัดหนึ่งโอเคลงมาข้างล่างก่อน ชึบมีใครวะเหมือนจะมีคนเต็มเลยนะโอ้ยแอล ไม่รู้นะเขาเรียกว่าปืนอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับ snipe อะ เอ ดับเบิลยู นะฮะยิงก่อน ไอ้อ้วน ล่วงไอ้ไม่ล่วงว่ะ เฮ้ยเท่มากไอ้ตัวเนี้ยไส้กรอกตัวนี้เท่จัดโอเคดาวหนึ่งครับ ผมยิงน็อกด้วยนะอีกตัวนึงครับยิงยิงยิงโอเค ล่วงตัวนึงครับ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนเอายิงกันอีกตัวนึงเรียบร้อยฮะน็อกครับ อยู่ไหนวะ อยู่กับเพื่อนนะเอ้ยดูไงตรงนู้นมีครับ ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลูกกันนะครับกอซ่าเราลูกเยอะอยู่นะ ยิงก่อนยิงก่อน อีกสิบนาทีอีกสิบวิอะ เนี่ยยิงใครละลูกโดนไปหนึ่งครับโดนไปหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยเก็บสองผมได้เก็บมาสี่แล้วเนี่ย ลูดอย่างเดียวครับ ไปเก็บก่อนเก็บก่อนซึ่งเกมนี้เนี่ยผมมองว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้พวกลูกซองนะไม่ต้องเหมือนกับ Free Fire ก็ได้นะครับใช้ปืนไกลก็ยิงแตกเหมือนกันนะฮะมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ มันไม่ค่อยถึกมากอะ เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายผมไปหาเอา snipe มาดีกว่า อยากได้ snipe มารู้สึกเหมือนว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่เจ็ดตัวนั้นเลยครับทีมเรายังเหลือครบสี่อยู่เลย รอบนี้ทีมโหดจัดเลยฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าเล่นเจ้าด่านไอ้ด่าน arcade แล้วเนี่ยมันได้ rank ไหมท่านผู้ชมถ้าใครที่รู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันได้ rank หรือเปล่าแต่ผมชอบเล่นแบบนี้ผมไม่ชอบวิ่งไปหาคนมันไกลจัด โอเค เหลือหกคนสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม จะหมดแล้วอ่ะ เพื่อนเรายิงใหญ่เลยครับเราจะเห็นว่าใครยิงอยู่ตรงข้างๆชื่อเพื่อนเรานะ ไปเก็บของเรียบร้อย ขึ้นไปเอ้ยมีคนเดินอยู่นี่ครับ มีรูปคนเดิน มีคนเดินเออคนยิงปืนอ๋ออยู่บนสะพานแน่เลย เอ้ยนี่ไง อุ้ยอยากได้เอาเอา เอา เอ ดับเบิลยู ยิงสักหน่อยวะ เอ้ยพี่เอา เอ ดับเบิลยู เอ้ยโอ้ Gatling เดี๋ยว <laughs> Gatling อย่างแรงเลยท่านผู้ชม โอ้โหตาย ตายเอ้ยเพื่อนมาเหลือแค่ตัวเดียว เอาให้ได้เอาให้ได้ ได้ไหมเนี่ย โอเคชนะแล้วนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะท่านผู้ชมนะก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะ